สวัสดีครับมื้อนี้พ้อกัน ออกบ้านยามคืนนะครับมื้อนี้ พี่น้องว่าผมสิพามาหาหยังครับ ก็สิพามาหาเห็ดคือเก่าแล้วเนาะ นี่เด้ครับ มาหาเห็ดก็ต้องเก็บเห็ดให้เบิ่งครับ มาเบิ่งครับมาเบิ่งมาเบิ่งใกล้ๆ ว้าว นี่เด้ครับ มาเบิ่งใกล้ๆนี่ ดอกงามๆนี่ เห็ดระโงกเหลืองครับ ปาตามาก็เห็นเลยครับ นี่ มา บ่ต้องนอนหรอกครับมื้อนี้ มาการเห็ดนำกันเด้อครับ เห็ดกำลังเกิดครับ ใส่ตาได้เลยครับ ใส่โน่ตาดีแนมแล้วกันนะครับ มาแนมซอยกันครับ เห็นแล้วครับ กำลังเป็นไข่ครับ สีเหลืองเลยครับนี่ ส่วนมากสิมีแต่แบบนี้ครับ ส่วนมากสิมีแต่แบบไข่ครับ นี่ หมองละสองไข่ก็ถือว่าหลายเลยครับ มาหาอีกครับ มาเบิ่งอันนี้ครับ รุ่นนี้ครับ สามครับอยู่นี่ นี่ครับ แตกดินขึ้นมาเลยครับ สีเหลืองครับ มูละสามดอกก็ว่าหลายเลยครับนี่ ทำความสะอาดสวยงามครับ มาหาอีกวันนี้ครับ เบิ่งอันนี้ครับ ปาดไข่ใหญ่แท้นี่ สองไข่ครับ สีเหลืองเลยครับนี่เด็กพิสูจน์ได้ครับ สีเหลือง นี่ครับ งามแท้ ใส่ตาครับ เก็บเล็กผสมหน่อยครับ ตื้มกันไปครับ โอ้เนี่ย ว้าว พอดีงามเลยครับ คุ้มค่าครับ พี่น้องว่าคุ้มค่าป่ะนี่ ปิดตานอนป่ะครับ <laughs> พี่น้องว่าปิดตาเมื่อนอนนี่ กดหัวใจมากครับ หรือว่าสิหาตัวครับ เบิ่งใกล้ๆครับ ไข่เห็นพร้อมตัวนี้อยู่ใต้ดินก็มีครับ ยังบ่เบิดซ้ำนี่ครับ พวกนี้ ตาสวรรค์บ่ ยังบ่เบิดซ้ำนี่ครับมาพี่ครับพี่แกพี่บัดนี้ แกนี่ครับ ขออนุญาตเด้อกกใหม่กกนี้ นี่ครับ ได้ยักดอกเลยครับพี่น้องได้นับบ่ล่ะ ยังมีวัน นี่เด้อยู่นี่อีกสองครับ ชุดเดียวกันเลยครับ โอ้สันครับตื่นเต้นครับ สามครับ ใส่กระตาได้เลยครับ สองครับ นี่ครับงามๆเลยครับใส่ตาครับ โอ้ขออนุญาตด้วย มีดอยู่ในตะกร้าครับ เบิ่งอันนี้ครับ ป๊อดขึ้นไม่เลยนี่ สี่ไข่หาไข่ครับ โอ้ ผมก็ย่างไปนี่แหละครับตอนออกมาที่แรกครับ มีบ่อยู่นี่ ลี่ดิโอ้พุ่นครับอีกไข่หนึ่งครับ ขึ้นไม่บ่นี่ครับมามือเสาท่านเห็นเลย พุ่นครับอีกไข่หนึ่งครับ นี่ดิ บ่แม่นขึ้นไม่อีหลีบ่ครับ ใช่ล่ะ ปาดนี่ครับจุ่มเดียว เต็มกำมือเลย เดี๋ยวสิปาตีนเอาก่อนครับ ปาตีนเอาก่อนพูน น้องก็เจ้าอยู่พุ่นครับไต่อยู่ข้างล่างพุ่น อยากนอนแล้วว่าสั่น ไป เดี๋ยวพาน้องก็เจ้าย่างเมื่อครับ ฝึกวิชาบ่นี่
โอ้โหหมานนะเฮ็ดบวก
อันนี้
สู้คอกบ่ได้
ปาดอันนี้ก็ได้หลายอยู่ หลายเติบอยู่ครับ นิวกับจานกอบ
สองคน
ครับ
นี่นะ
จานกอบ จับสั่งครับ
ครับผม
เป็นในความรู้สึก
ตีสองครับ
ตีสองครับ ไปขอบคุณหลายๆครับ
ลมนะครับ
ที่ร่วมกัน จังพอกันใหม่คลิปหน้าครับ อันนี้ น้องก็เอากะสิไปเฮ็ดงานมืออื่นพร้อมครับ แม่นครับ
บ่ไปเด้
เฮ้ยบ่ไปเล่นบ่ลางานแล้วบ่
สวยมึงอะ
บ่ไปแล้ว
ครับ จังพอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับ มื้อหน้าฟ้าใหม่พ้อกันครับผม
ครับ
สวัสดีครับผม